นี่นะครับต่อมาเรามาดูที่ฝาปิดท่อตัวหลังกันเลยนะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตะไบออกให้เรียบนะครับ
Here we go.
นี่นะครับได้จุดกึ่งกลางจนเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับจุดกึ่งกลางเรา นะครับ มา ต่อมาต่อกันเลย ร้อย ดอกสว่านนำลงเลยก็ได้นะครับไป นี่นะครับใช้เป็นดอก2 มิลนะครับ สว่านไร้สาย เดี๋ยวผมขอเก็บลูกปืนไว้ดีก่อนไม่งั้นหายแน่นอนนะครับตัวละ35 บาท โคตรแพง ต่อมาเรามาสบายนะครับแล้วก็เอามาติดไว้บนนี้นะครับนี่เอาไว้เป็นตัวรองลูกปืนนะครับตัวนี้ ต่อมาเรามาเจาะ2มิลก่อนเลยนะครับ นี่นะครับดอกสว่านที่เราเจาะ2มิลถอดออกมา เสียบครับ เสียบให้มันเข้าครับ เข้ายากเย็นอะไรอย่างนี้นี่ครับ เข้าแล้วนะครับ ได้ฉากหรือเปล่า ลองดู ก็ไม่ค่อยได้นะครับ ผมไม่มีสว่านแท่นไม่ใช่อะไรหรอกนะ ใครมีนี่โอ้โห เจ๋งมากนะครับตอนนี้สว่านแท่น ไม่มีตังค์นะครับจิ๊กซอว์ก็ไม่มีตังค์ซื้อแล้วนะครับทุกวันนี้ เมื่อก่อนก็เรียนออนไลน์ไม่มีรายได้อีกนะครับรายได้น้อยนะครับเรียนออนไลน์ เงินก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ได้นั่งอยู่บ้านนะฟังยายบ่น <laughs> พูดทำไมก็ไม่รู้นะครับช่างมัน นี่ครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับจากนั้นให้ใช้กาวนะติดข้างๆเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ
Coming like a Hellcat.
ต่อไปนะครับเราจะมาเจาะทางน้ำเข้ากันนะครับ เรามาเจาะรูกันเลยนะครับโดยใช้ดอกสว่าน2มิลนะครับ เจาะไล่ไปเลยนะครับ อันนี้เจาะนำนะครับอันนี้
Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
โอเคครับจากเมื่อวานนะครับที่ผมทำไปนะครับวันนี้จะมาทำต่อนะครับ คราวนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดี เจ็บคอนะครับ พูดอาจจะ ยังไงล่ะติดๆขัดๆหน่อยนะครับผมยังไม่ค่อยพูดนะครับคลิปนี้นะครับ ครับทำกันเลยนะครับ เอาดอก3 มิลนะครับแทงลงไปนะครับ
Coming like a hell. Like a Hellcat.
ต่อไปลงดอก6 มิลนิดเดียวนะครับดอก6 มิล ไปนิดเดียวพอนะครับคว้านๆพอนะครับ นี่นะครับเจาะไม่ต้องทะลุนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวนี่นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับเบ้าลูกปืนเรานะครับวันนี้ มาลองดูกันลูกปืนเราจะได้หรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่ครับ พอดีเลยนะครับนี่ ออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบ้าลูกปืนหลัง โอ้ยเจ็บคอนะครับ แล้วเราก็จะมาเจาะรูน้ำเข้าอีกนะครับข้างๆนะครับ นะตรงนี้หรือว่าไม่เจาะเลย คนว่าน้ำพอไหมประมาณนี้สองรูนี้ กลัวจะยังไม่พอนะครับ สำหรับหัวกะโหลกนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ EP ต่อไปเราจะพามาเจาะรูนะครับพวกเครื่องสูบน้ำนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ